ฟุตแมคาโตสื่อชั้นนำประเทศอิตาลีรายงานว่า DarwinNunez หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลเปิดใจยอมรับข้อเสนอจากอัลฮิลาลสโมสรมหาอำนาจแห่งศึกโปรลีกประเทศซาอุดีอาระเบีย และพร้อมจะอำลาหงส์แดงในอนาคต นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2022 ด้วยค่าตัวสูงถึง 85 ล้านปอนด์แต่ต้องพบช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกและถูกวิจารณ์เกี่ยวกับความเฉียบคมในการจบสกอร์รวมถึงการตัดสินใจในจังหวะสำคัญหลายต่อหลายครั้งในซีซั่นที่ผ่านมานูนเยสถูกลดบทบาทลงไปหลังจากอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ลิเวอร์พูลให้โอกาสเล่นเป็นตัวจริงในลีกเพียง 8 นัดและทำได้แค่ 5 ประตูนอกจากนี้อนาคตของดาวยิงวัย 25 ปีก็กำลังอยู่ในความไม่แน่นอนอย่างหนักล่าสุดรายงานระบุว่าอัลฮิลาลมีการติดต่อกับเอเย่นของนูนเยสในเบื้องต้นไปแล้วแม้ว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการก็ตามโดยทีมจากตะวันออกกลางพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องค่าตัวกับลิเวอร์พูลทันทีหากนักเตะเปิดไฟเขียวในการย้ายทีมทั้งนี้การย้ายไปอัลฮิลาลจะทำให้นูนเยสได้รับค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นพร้อมกับโอกาสในการเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาและยังช่วยให้ลิเวอร์พูลมีทุนในการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่ต่อไปขอบคุณภาพจาก Facebook Liverpool FC
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN